สวัสดีครับผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับวันนี้พาไป SetระบบLive จริงๆก็คือไป LiveStream วันนี้มีงานที่มอเกษตรนะครับเป็นงานของจุฬา X มอเกษตรเป็นงานแสดงเป็นงานเขาเรียกว่างานอะไรนะเน็กงานลอยกระทงวันนี้ไปถ่ายบนเวทีนะครับน่าจะเป็นงานใหญ่ท้ายปีของปีนี้แล้วล่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังการเซตนะครับตอนนี้กำลังเก็บของอยู่ตอนเช้านะครับงานมีประมาณ4โมงเย็นลากยาวไปจนถึง2ทุ่มนะครับยาวมากจริงๆงานมีไปถึงเที่ยงคืนแต่ว่างานของผมที่จะตัดไลฟ์เนี่ยประมาณกี่โมงวะ4 ทุ่มครึ่งไม่เกินอะไรทำนองนี้มั้งตอนนี้กำลังเก็บของอยู่นะครับวันนี้ขนไปชุดใหญ่พอสมควรนะครับยกเว้นระบบเสียงเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเอาไปมันก็จะมีแค่พวกอุปกรณ์กล้องแล้วก็ของอะไรที่ยังระเกะระกะอยู่บนโต๊ะนี้อยู่ผมยังนั่งตัดงานไม่เสร็จเลยนะครับยังนั่ง render ไปด้วยเลยเท่าที่รู้ตอนนี้นะครับก็คือเราไปดูหน้างานมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปลองสัญญาณตอนจริงๆงานนี้มันเป็นงานค่อนข้างยากเพราะว่ามันเป็นงาน public แล้วก็จำนวนคนที่มาน่าจะเยอะวันนี้เราจะต้องใช้ตัว 4G bonding ตัวนี้นี่ก็ไปเช่ามาอีกแล้วเหมือนเดิมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดขนาดไหนเพราะว่าเราต้องแย่งสัญญาณ 4G กับมนุษย์อีกประมาณเป็นพันคนห่วงเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวหน้างานเนี่ยก็คือแค่ตั้งกล้องถ่ายบนเวทีนะครับแล้วก็รอบนี้เดี๋ยวจะมี gimbal ไปตัวหนึ่งไปเดินถ่ายอีกมุมหนึ่งบนเวทีประมาณนั้นวันนี้มีไป3คน มีผมมีน้องเน็กแล้วก็น้องหินวันก่อนน้องเน็กก็คือไปดูหน้างานเตรียมงานมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ไปสดกันอีกวันหนึ่งไม่รู้ว่าจะรอดไหมนี่คือของที่มีทั้งหมดขึ้นหลังรถไปหมดแล้วตอนนี้หน้ารถนะครับมี gimbal 1อันกระเป๋า1อันแล้วก็จออีก1จอ Huawei MateView เรียกว่าล้นแล้วตอนนี้ทั้งหลังทั้งหน้าออกเดินทางเลย ปิดถนน เราต้องเข้าไปในนี้ไหมเนี่ย
เราต้องเข้าไป
เขาไม่ให้เข้าอ่ะ นี่ไงมีอีกทางหนึ่งกันด้วย
เดี๋ยวเที่ยงก็ปิดหมดแล้วฮะ
โอ้ซุ้มอะไรนักหนา ซุ้มเพียบ
ของเราจะอยู่แถวๆตรงนั้นเดี๋ยวต้องไปวน
เราเห็นเวทีแล้ว
เราต้องไปวนก่อน
เฮ้ยเราจะวนไปไหน
ตามเส้นจราจรนะครับเราต้องไปวน แล้วมาจอด
อยู่ข้างหน้านี่เอง
ใช่แล้วฮะ
เรานี่อยู่กลางน้ำเลยนะเต็นท์เราเนี่ย
ใช่ครับคือถ้าเมาเราก็ลงน้ำอ่ะ
รถคันอื่นเขาก็มาจอด ตั้งบูธกันนะ ไปจอดหน้าเต็นท์เลยได้ไหมเนี่ย
หน้าเต็นท์เต็มแล้ว
จริงเหรอ
รถจอดเต็ม
โอ้ย ขี้เกียจเดิน ตรงนี้ก็ได้ เป็นมหาลัยของน้องเน็กนะครับเพิ่งจบมาอ่ะไปขนของเอาของลงมาก่อนไหม เอาลงมากองไว้ก่อนเปล่า บอกเลยว่าไม่ได้มางานมหาลัยมาเกือบ10 ปีนะครับ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นคึกครื้น ไม่รู้จะเป็นแหล่งคลัสเตอร์หรือเปล่า พื้นที่ของเรานะครับก็คืออยู่ในเต็นท์นี้อย่างเดียวเลยแล้วก็เรายิงไปที่เวทีฝั่งนู้นแล้วก็เครื่องเสียงเดี๋ยวจริงๆเขาคงจะมาอยู่ข้างๆเราเนี่ยแหละตอนนี้เขา test ก่อนเราคงจะตั้งกล้องไว้ตรงกลางๆแล้วก็เดี๋ยวกางโต๊ะทั้งหมด3ตัวอยู่แถวนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้คืออยู่ข้างๆคลองบึงแล้ววิ่งกระโดด
เขาเรียกสาพระพิรุณนะ
อ๋อนี่สระพระพิรุณเหรอ
ใช่ครับ
โอเคมีเวลาอีกประมาณ4ชั่วโมงน่าจะทันอ่ะไปเอา GoPro ขึ้นมาเดี๋ยววันนี้เอา Edelkrone มาใช้นะครับเป็นกล้องกลางมี2เหตุผลก็คือขาตั้งที่พี่อู๊ดให้ยืมมานะครับคือสูงมากอย่างที่2เราต้องการแบบสูงด้วยนะครับเพราะว่าขาตั้งสูงแล้วเราก็ใช้ไอตัวแขน arm ของมันน่ะตัวเครนน่ะ Jib One น่ะยื่นให้มันสูงขึ้นไปอีกนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาหรือสัญญาณไม่ตีก็เดี๋ยวจะใช้กล้องค่อยๆเครนซ้ายเครนขวาช้าๆนี่แผนนะไม่รู้จะ work กว่านะ นี่กางออกมาแล้วเดี๋ยวน้องหินประกอบ เริ่มจากกางขาตั้งยักษ์แล้วนะครับแล้วก็วางตัวไอ้ตัวนี้ชื่อว่า Pan Pro Pan Pro เข้าไปก่อน Pan Pro เป็นฐานนะครับรับน้ำหนักได้20กิโลหมุนเข้าไป ปลดล็อกเรียบร้อย
ล็อกไว้ก่อน
เอาจิ๊บบอลใส่เข้าไปก่อนไป วางลงไปเฉยๆนะครับแล้วก็หมุนเอา หมุนในตัวล็อกตรงนี้เอา แน่นปุ๊บก็คืออยู่เลยจบ แค่นี้ ที่เหลือก็เดี๋ยวค่อย balance กันทีหลัง
เดี๋ยวนะ อย่าลืมเอาเหล็ก balance มา
ดึงของออกมานะครับปรากฏว่าลืมเหล็ก balance ถ้าไม่มีเหล็ก balance คือติดปลายกล้องก็คือลอยเลยนะครับเดี๋ยวค่อยนั่งรถกลับไปเอาเดี๋ยวประกอบไปก่อนนะครับเอา H1 ติดปลายเข้าไปข้อดีของไอ้พวก Edelkrone System นะครับคือเราไม่ต้องมานั่งหมุนนะคือไม่ต้องมาหมุนควงในตัวเพจตัวฐานอะไรนะครับไอ้ตัวฐานเนี่ยมันมีสกรูให้หมุนไปได้เลยนะครับนั่นก็เลยต่อง่ายนะครับเนี่ยแค่นี้ขึ้นละต่อไปก็ตัว L bracket แกะออกมายังไม่ได้ตั้ง balance เลยเราใช้กล้อง GH5 นะครับติดตัว L bracket เพื่อ balance ก่อนมันต้อง balance ก่อนนะจะ balance ในตัวนี้ก็ต้องหาพื้นเรียบๆนะครับไม่งั้นตั้งไม่ได้ แล้วก็ติดเข้าไป หมุนล็อกก่อนโอเคล็อก เรียบร้อย ตอนนี้ที่ลองนะครับลองเอา V mount นะครับมาห้อย balance ดูก่อนว่ารอดไหม <laughs> ไม่มีความรู้สึกเหมือนจะไม่รอดเพราะว่าหนักเหลือเกิน
แปว
ไหนปล่อยแล้วตรงไหนหนัก ฝั่งนี้หนักกว่าแน่นอนเฮดพัทอยู่ฝั่งนู้น
โคตรดัก โป๊ะดูสิตองวันนี้
ไม่ได้อะของที่เรามาวันนี้นะครับจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับคอมพิวเตอร์ของเราที่ LiveStream วันนี้มีโน้ตบุ๊ก2เครื่องแล้วก็มีกล้องมีขามี 4G bonding เดี๋ยวรีบต่อคอมเปิดคอมแล้ว test 4G bonding ก่อนเลยแต่ตอนนี้ปลั๊กไฟยังไม่มาเวรกรรม แต่เราต้องเริ่มตั้งมุมกล้องนะครับตอนนี้วางของอะไรเสร็จแล้วเหลือไฟยังไม่มาแต่ว่าต่อสายนู่นนี่นั่นไว้ก่อนนะครับปลั๊กไฟนี่คือต้องเตรียมมาให้พร้อมเลยนะแต่ว่าแล้วรูปไว้นี่เราไปพ่วงอะไรอะตรงโน้น
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยมีคนมาเตะทำไงวะเนี่ยทำไงดีวะหรือมันจะไม่มียังใช้เก้าอี้ตัวหนึ่งครับไปวางทับไว้ไปเลย ต่อแบบ อ่ะ เดี๋ยวเสียบเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเอาเก้าอี้วางครอบไว้แล้วเดี๋ยวอันนี้เราลากเข้าไปถูกป่ะ
ใช่ฮะ
อ่ะไป เป็นปลั๊กสองตานะไม่ใช่สามตานะ อ่ะไปเข้าไป ไอ้นี่ก็คือเราก็วางทับไว้แบบนี้ อย่ามาเตะนะเว้ยอ่ะทีนี้เราจะได้ต่อไฟกันสักที นี่คือแบบแดดร้อนมากเหงื่อเน็กเต็มหลังเลยนะขาตั้งกล้องนะครับก็คือตั้งไว้สูงสุดเลยกลางขาสุดเลยนี่คือ Manfrotto ตัว190นะครับนี่ 190 X Pro นี่เดี๋ยวนะดูหน่อย 190 X Pro นะครับแล้วก็กล้องตัวแรกนะครับ Jet 5 อ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Dual 290 ตัวของผมทุกงาน 290 ตลอด แต่เดี๋ยวมันจะต้องยืด center column ขึ้นอีกนะเพราะว่าตรงนี้เวทีค่อนข้างสูงนะครับเวทีค่อนข้างสูง ตัวที่2นี่เอา G95 มานะครับบวกเลนส์14 140 นะครับจะได้ซูมไปถึงนู่นเลยก็คือ280 ไม่รู้ถึงเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองต่อไฟตรงแล้วก็ต่อเข้า switcher ดูไม่รู้ไฟมาเปล่าเดี๋ยวต้อง test เน็ตก่อน สถานการณ์ตอนนี้นะครับบนเวทีไม่มีพื้นที่ให้เดินเลยนะครับคือ เราจะต้องเอา gimbal ขึ้นไปเดินใช่ไหมแต่มันไม่มีพื้นที่เดินเลยคือคนก็คือเต็มหน้าเวทีแล้ว เดินไม่ได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผน เดี๋ยวเอากล้องอีกตัวหนึ่งมาตั้งไว้บนนี้แทนเอาไว้จับภาพแคบบนเวทีนะครับเดี๋ยวใช้เลนส์14 140นี่แหละเดี๋ยวมาตั้งบนนั่งร้านตรงนี้ แปลว่ากล้องทั้งหมด4ตัวก็จะอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวตัดสลับเอานะครับแน่นอนคุมง่ายใจของผมอยากจะเอาไอเนี่ยไปตั้งไว้หน้าสุดเลยแต่ว่าตรงนี้มันมีคนเดินผ่านไปผ่านมา
ชื่นเอ๋ยชื่นชุมนุมสาวหนุ่มชาวเกษตรได้เจอกันสมดังเจตขวัญเอ๋ยเกษตรลืมทุกสุขสันต์พรั่งพร้อมหมู่มวลมิตร
ขยับมาครับตรงถนนเลยครับ เพราะว่า แมนพื้นเอียง นั่นแหละ เน็กเดี๋ยวเอา G9 กับขาตั้งไปเล็งไว้ตรงนู้น เล็งไอ้ตรงนั่งร้านใหม่ ไปเลย อ่ะขึ้นไป ตอนนี้เปลี่ยนนะครับกางขาให้สูงที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีเดียวมันจะต้องอยู่สูงพอๆกับระดับของเวที แต่ สูงมากแม่งก็ติดเต็นท์ ลงไปข้างล่างก็ไม่ได้แล้ว เห็นบันไดแล้วไม่งั้นก็ต้องขยับเต็นท์ถอยออกไปซึ่งเต็นท์ถูกผูกไว้แล้ว3เต็นท์ ขยับไม่ได้ แปลว่าสูงสุดมันก็คงจะได้แค่ประมาณตรงนี้แหละครับทีนี้ก็เวลายกสูงขึ้นไปขนาดนี้ก็ระวังเรื่องสายดีครับทั้งสาย HDMI ทั้งสาย DC Coupler สายไฟแล้วก็สายไฟของ Edelkrone ด้วยนะครับแล้วทุกอย่างก็ต้อง wrap กันดีๆดังนั้นหน้างานมันก็เลยจะต้องมีนี่ปลั๊กไฟมาอยู่ตรงนี้ มาติดกับขาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะต้องใช้แล็กซีน wrap สายด้วย เนี่ยเดี๋ยว wrap สายปลั๊กไฟสีขาวเนี่ยติดกับขามันหน่อยนะ โอเค ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 1:30 บ่าย 2แล้ว
จะบ่าย 2แล้ว
มีผู้ช่วยช่างภาพมาอีกหนึ่งคน เจ๊หุย
อ๋อทางนี้เข้าไม่ได้
ไม่ได้เข้าต้องเดินมาอยู่ดีครับ แดดล่มเลยเจ๊หุยมาที
บารมีเจนะฮะ
แล้วก็หนึ่งเดี๋ยวเราต้องลอง test กันก่อนนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะลองเปิดกล้องทั้งหมดเสียงเอาไว้ที่หลังนะเอาภาพก่อนเดี๋ยวเปิดกล้องทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเห็นลองเปิดไอตัว Edelkrone เดี๋ยวกล้องตอนนี้เอามาเข้ามาแค่3ตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเอาภาพเข้าที่จอนี้แล้วเดี๋ยวมันจะได้ projector preview ออกไปที่ splitter ออกจอนู่นให้คนที่คุมกล้องอ่ะเห็นคือเอาไอจอนี้มาเนี่ยเพื่อที่จะได้ให้คนคุมกล้องเนี่ยเห็นล้วนๆเลย เนี่ยสมมติคน pan กล้องอยู่ตรงนี้ อยากรู้ว่าตอนนี้ตัดกล้องไปได้ยังเดี๋ยวต่อมาที่ตรงนี้นะครับจริงๆอาจจะต่อเป็นจอ multi-view แล้วก็นี่ อันนี้เป็นจอ final out อีกตัวหนึ่งนะครับสว่างหน่อย เปลี่ยนเป็น clean HDMI ให้หมดก่อน ตอนนี้ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับตอนแรกว่าจะ pan ซ้าย pan ขวาแต่ผมลืมไปว่าระยะตรงนี้มันไกลมากคือการ pan ซ้าย pan ขวาแทบไม่เห็นความแตกต่างก็เลยเปลี่ยนเป็นขึ้นลงแทน ซึ่งถามว่าขึ้นลงต่างไหมไม่ต่าง <laughs> มันต้องมี foreground อยู่ข้างหน้ามันถึงจะเห็นว่าการ aim point แล้ว pan ไป pan มามันถึงจะมีผลแต่พอมันไม่ต่างอย่างน้อยก็ปล่อยมันไหลไปเพราะว่าเราอยากได้ความสูงอยู่แล้วอันนี้ก็ใช้เป็นขาตั้งถ่ายมุม top ไปนะครับตอนนี้ผมเสร็จจบแล้วไปเซตกล้องอื่นต่อ
ลอยกระทงประจำปี 2564 Float to the Future
วันนี้นะคะ ทุกท่านอยู่กับดิฉันไอจิจิระเมศบันทิโต
ที่ไลเกษตรศาสตร์นั่นเองค่ะ
งานเริ่มแล้วครับงานเริ่มแล้ว
ซึ่งในปีนี้นะคะ เราก็จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรให้กับทุกๆท่านค่ะและในปีนี้มีอะไร
เดี๋ยวค่อยเอาให้ดูนะ ตอนนี้ดู insert ไปก่อน ตอนนี้ขอขั้นอธิบายระบบวันนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะขยับตัวไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้วงดนตรียังไม่ขึ้น เดี๋ยวจะมี KU Band CU Band เล่น ซึ่งเดี๋ยวมันจะวุ่นวายพอสมควร
เป็นน้ำอะไรคะ
ดังนั้นเดี๋ยวบอกระบบวันนี้ให้ฟัง
เองค่ะ
อ๋อไปอุดหนุน
ผมต้องแหกปากตะโกนสู้นะอย่างแรกนะครับ
กิจกรรมบริเวณเวทีกลางนะคะเรายังมีอีกหนึ่งเวทีนั่นก็
วันนี้เราใช้โน้ตบุ๊ก
คือบริเวณ
Lenovo Legion 5 Pro นะครับเป็นเครื่อง stream
ของลานดาวนั่นเอง
เรามาติดยังไง
แล้วก็ switcher ของ DeviceWell HDS 9125 จริงๆตอนนี้มันเป็น 9105 นะครับแต่ว่ามันไม่มีขายแล้ว
ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็นอกจากการแสดงสนุกแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือการเสวนานั่นเอง
ใครจะซื้อก็เป็น 9125 ไปนะ
เรื่องอะไร
เสวนาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมการลอยกระทงใดๆเพราะว่าเป็นการแชร์มุมมองเนาะ
แล้วก็เอาภาพทั้งหมด 4 กล้องนี่ 4 กล้องนะครับ 4 กล้อง 4 กล้องก็คือมี
ใช่แล้วค่ะยุค 2021 จะก้าวสู่ 2022 แล้วนะคะ
นี่ กล้อง 1 กล้อง
เรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องแบบใส่ใจกันนิดนึง
2 กล้อง 3สไลด์อยู่ แล้วก็กล้อง 4
มากๆเลยแหละถ้าพูดตรงๆต้องมากๆเลยแหละ
แล้วแต่ว่า เพราะว่าสิ่งเราสองของเราตลอดเลยนะคะเพราะว่าเพื่อเราก็ต้องรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีเอาไว้เพื่อลูกหลานของเราในอนาคตนั่นเองค่ะ
กล้อง 4 อยู่ตรงโน้น <laughs> บนเวที บนนั่งร้าน อยู่ตรงกลางเลย
วันให้สิดิฉันเหรอคะ
เวทีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคนเดินผ่านไปผ่านมา
ไม่เขาปล่อยควันเออ
ค่อนข้างอันตรายกับสายไฟมาก
ไปแล้ว
ผมก็เลยต้องเอาเก้าอี้
คือตอนนี้
ไปบังสายไฟตรงนู้นซึ่ง
รู้สึกว่าควันเมื่อกี้เนี่ยควันปล่อยใช่ไหมคะไม่ใช่ควัน
ก็ยังเสียวๆอยู่ เห็นไหมคุณเห็นสายไฟไหมอยู่ข้างล่างตรงนู้น
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเพราะว่าระบบเวทีของเราเนี่ย safety มากๆเลย
อ๋อ safety first หนึ่ง
น่ากลัวเหลือเกิน เดี๋ยวนะไปดูแว็บ
ใช่แล้วนะคะเพราะว่า
นะคะลอยกระทง
นี่
คุณลูกหมีคะขอถามใกล้ๆนิดหนึ่งว่าเคยลอยกระทงคนเดียวไหมคะ
ปลั๊กไฟทั้งงานอยู่นี่ น่ากลัวมาก
อ๋ออ้าวไม่ได้เหรอคะ
ถ้าเกิดตรงนั้นดับตรงนี้ก็ดับหมดนะครับ
ไม่ทราบว่าตรงนี้มีใครเคยลอยกระทงคนเดียวไหมคะ
station จะอยู่ตรงนี้อยู่ในเต็นท์นะครับ อยู่ตรงกลางเลย
มีไหมคะ ยกมือกันเต็มเลยเจอเพื่อนกันค่ะดิฉันก็อยู่มา
ไอ้ตรงนี้เป็นฝ่าย สคริปต์แล้วก็คิวงานนะครับ
20 กว่าปีก็ไม่เคยลอยกระทงคู่ค่ะ
อันนี้มองแทบไม่เห็นเลยนะฮะเนี่ย
เรียกว่าหมู่มากับเพื่อนเลย
ต้องลดแสงลงโอเค
อ๋อมากับเพื่อนนะเพราะว่าเป็นการกิจกรรมลอยกระทงเนี่ยก็เป็นการที่ทำให้เราได้
แล้วก็ ผมต่อจอ multiview ออกมาอีกหนึ่งจอเพื่อให้
เจอกันตั้งนานแล้ว
ฝั่ง คนคุมกล้องเนี่ย
อย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเดี่ยวจะกลุ่มจะคู่ในการลอยนะคะก็
นั่งดูนะครับก็คือ อยู่ตรงเนี้ยหันมาดู ว่า
สามารถ
ตอนนี้สวิตช์ไปกล้องตัวเองหรือยัง
ก็อย่าลืมใส่แมสกันนะคะ
นั่นแหละ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอยู่ของ
โดยที่ออกจาก switcher ตัวนู้นนะครับ
ไม่ได้กระซิบค่ะแต่ว่าดิฉันเชื่อว่ามือกลองตั้งกระซิบดิฉันแล้วค่ะ
9105เนี่ย มาเข้า splitter ตัวนี้
ไม้มือกลอง พร้อมแล้วนะคะตอน
PJ Mouse
พร้อมตีกลองเหรอคะ
แล้วก็ออกมาที่นี่
พร้อมตีหัวดิฉัน
เป็น multiview นะครับ multiview ที่ออกมาจาก switcher
นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการแสดงจากทีมแบนด์เนี่ยเขาก็พร้อมแล้ว
แต่ว่าตัว HDMI out เนี่ยออกมาที่นี่นะครับ
นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะพบกับ
ประมาณนั้น
ชมจาก
ส่วนเรื่องเสียงเนี่ย
รับชมการแสดงจาก
ผมใช้ Zoom
KU Band
PodTrak P4 นะครับ แล้วก็เอาเสียงเข้ามาจากนู่นมิกเซอร์ฝั่งนู้นมิกเซอร์อยู่ฝั่งนู้นมิกเซอร์ฝั่งนู้นนะครับเขามีอยู่2โต๊ะเท่านั้นเองเขาคุมปุ๊บผมก็เอาลายตรงนั้นน่ะมา1เส้นเดี๋ยวพาไปให้ดูเร็วๆนะนี่ครับผมเอามาเส้นนี้เส้นนี้2เส้นจริงๆอันนี้แบบไร้สายสำรองไว้อันหนึ่งลากมา ลากมาลากมาลากมา
เออยังอ่ะได้ มันน่าจะเป็น
ลากมาเข้าตรงนี้ แล้วก็เสียบสาย USB เข้าที่คอมพิวเตอร์ข้างหลังแค่นั้นนะครับ แล้วก็มี 4G bonding อินเทอร์เน็ตอันหนึ่งอินเทอร์เน็ตเอาไว้ backup สัญญาณจะมีอยู่หลายซิมเลยในนี้นะครับ แล้วก็ต่อสายแลนสีเหลืองเข้ามาที่คอมพิวเตอร์จบแค่นั้นนะครับ งานไม่ยากครับ ความยากคือคนเยอะคนเยอะแย่งสัญญาณเน็ตกันแย่งสัญญาณเน็ตกันมันก็จะมีกระตุกบ้างช่วงแรกๆนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลมโชยดอกไม้ร่วงดู เดี๋ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงสงสารแต่นับวันสัก หนาวสวงมันเริ่มขาดใจ นับนารักได้จากไปแต่สำคัญฝังใจ แต่สำคัญฝังใจ
ขอบคุณครับ ลง อันนี้ step ที่หนึ่ง step ที่สองก็คือยืดขึ้นแล้วก็เอามือขึ้นอย่างนี้
เมื่อกี้พี่โปเต้ได้ยินเสียงกรี๊ดกราดไหม
ได้ยิน
ได้ยินเนาะ
ใช่
สนุกแล้วก็ดีใจ
โอเคโอเคอ่ะงั้นเมื่อสักครู่นี้
จบแล้ววันนี้ เจออุบัติเหตุไฟดับไป2รอบนะครับ มีคนเตะตรงกลางรอบหนึ่งแล้วมีคนเตะที่ต้นขั้วรอบหนึ่งรอบแรกหายไปประมาณ เกือบ10 นาที รอบ2หายไปเกือบ20 นาที แบบเครียดมาก แต่ว่าก็มา รอบสุดท้ายก็คือมาขอไฟจากทางฝั่งที่ทีมเสียง ตรงนี้พี่เขาไฟไม่ดับ ตอนช่วงคอนเสิร์ต peak ๆพอดีอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันไปเตะที่ต้นขั้วตั้งแต่ตอนไหนนะครับ เพราะว่าผมเอา เก้าอี้เอานู่นเอานี่เอาอะไรมาล้อมเต็มไปหมดเลย แต่ก็ยังมีคนไป เดินข้ามไปนะครับ คือ ไม่ได้จริงอ่ะก็แก้ก็ไลฟ์ออกมาเป็นกลายเป็น3ไลฟ์ ที่เหลือก็ส่งงานให้เขาไปตามปกติ ทีนี้ตอนไลฟ์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ มีแค่ไฟดับแล้วก็เน็ตหลุดแค่นั้นแหละฮะ อ่ะจบไป งานประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเชิง production คลิปทั้งหมดที่ถูกอัดก็เดี๋ยวส่งให้พี่เขา แต่ว่ากล้องมันต่อไฟตรง ดังนั้นคลิปที่มันพังในกล้องอ่ะเดี๋ยวต้องเอาไปซ่อม เดี๋ยวมันจะมีโปรแกรมซ่อมอยู่
ทดสอบทดสอบ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
งานแบบนี้การสื่อสารนะครับอย่าลืมเอาไมค์ dynamic มา
มาจากชมรมเพราะว่า
อันนี้ผมใช้ไมค์ DK6A พูดใส่ไมค์ตัวส่ง เพื่อให้น้องเน็กตัวรับอยู่ตรงนู้นเขาจะได้ยินสั่งการว่าจะให้จับอะไรนะครับ ไอเนี้ยจะได้ไม่ได้ยินเสียงคอนเสิร์ตวนเข้าไป และเราก็ไม่ต้องตะโกนมากด้วยนะครับคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตตรงนี้มันเละเทะมากจะ call ไลน์ยังกระตุกนะครับ ก็ใช้สัญญาณวิทยุที่มันเหลือๆเนี่ยแหละฮะอันนี้ใช้ได้สื่อสารทางเดียวไปก่อนไม่มีตังค์ซื้ออินเตอร์คอมตอนนี้ <laughs> โอเค ดังนั้นนะครับบทสรุปจากหน้างานนี้คืออินเทอร์เน็ตสำคัญที่สุดนะครับ พยายาม รอบหน้าเดี๋ยวจะเอา V Mount แปะไปเลย จบแล้วครับใครมีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะเดี๋ยวจะเอาเบื้องหลังการไลฟ์มาให้ชมอีกนะครับงานเกษตรวันนี้ก็หวังว่าคงจะไม่เป็นคลัสเตอร์ใหม่นะฮะคนเยอะมากคนเยอะโคตรๆงานลอยกระทงโอเคไปละสวัสดีครับ
เธอใส่ชุดขาวรีบเดิน